การที่รัสเซียนะครับยิ่งมีการบุกมาเท่าไหร่เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็คือว่ารัสเซียต้องสูญเสียรถยานเกราะ รถถังเป็นประจำ แล้วก็จากรายงานตัวเลขล่าสุดเนี่ยนะครับยุทโธปกรณ์ด้านการทหารจากรัสเซียนั้นต้องสูญเสียไปกว่า 28 หน่วยแล้วครับ หลังจากที่พวกเขา ก็มีความพยายามนะครับกรีธาทัพกันเข้ามา ก็แปลว่ายูเครนนั้นเขาได้มีการขุดสนามเพาะ เพื่อตั้งรับการบุกอย่างเต็มพิกัดนะฮะ ไม่ต้องการจะเสียพื้นที่ดังกล่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามยูเครนและรัสเซียนำมาเสนอกันต่อครับ สถานการณ์ณขณะนี้ก็คือว่า หลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นน่าจะมีการเปลี่ยนผู้นำทางด้านของการเมืองโดยเฉพาะในปีหน้าครับ ก็เลยทำให้ในฝั่งของยูเครนเนี่ยก็คงจะต้องมียุทธวิธีในการรบอะไรที่ สามารถ รองรับ หรือต้องยื้อเวลาของสงครามแบบนี้ครับให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ถึงแม้ว่าในอนาคตยูเครนเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าตนเองจะได้รับการสนับสนุนที่มาจากสหรัฐอเมริกาหรือไม่แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ การมาเยือนสำหรับนายโจเซฟ บาเรลก็ต้องการจะสื่อว่า EU ก็ยังคงออกแรงครับเดินหน้าสนับสนุนยูเครนต่อไปมันก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้แก่ยูเครน สถานการณ์ล่าสุดก็คือว่าหลังจากที่ ยูเครนเนี่ยนะครับได้ทำการส่งทหาร ประมาณสัก1กองพลนะครับบุกไปยังดินแดนแม่ของรัสเซีย นั่นก็คือที่แคว้นเคิร์ดครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าแคว้นเคิร์ดที่ยูเครนเขาบุกไปนั้นนะครับ เขาต้องยอมแลกกับแนวป้องกันในทิศตะวันออกนั่นก็คือที่โดเนสลูฮัน เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับมันเป็น target หลัก เป็น primary target ที่รัสเซียเขาก็มีความต้องการ แล้วทหารนะครับที่ได้มีการส่งไปยึดดินแดนแคว้นเคิร์ดเนี่ย เป็นทหารชั้นยอดนะฮะ เป็นทหารเกรด A ของยูเครน ถูกส่งเข้าไปที่นั่นทั้งหมด จนเกิดการตั้งคำถามภายใน ที่เกี่ยวข้องกับวงการทหารยูเครนว่าการที่พวกเขาได้กระทำแบบนั้นนะครับมันจะได้หรือมันจะเสียมันจะคุ้มค่ากันหรือไม่ครับ ที่มีการส่งทหารที่มีคุณภาพสูง หน่วยรบชั้นยอดส่งไปยังดินแดนแม่ของรัสเซีย ในขณะที่แนวป้องกันบนดินแดนของตนเองก็อ่อนแอลง รัสเซียก็บุกเข้ามาเป็นประจำทุกวันครับแล้วก็ยึดพื้นที่ทีละนิดทีละหน่อย เป็นประจำทุกวัน จนต้องเสียดินแดนให้แก่ รัสเซียไป ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นคำถามใหญ่ว่า มันคุ้มค่าหรือไม่ครับท่านผู้ชม แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับในเรื่องนี้ก็ยังคงมีเงื่อนงำนะครับเพราะว่า ยูเครนเองเนี่ยเขาก็หวังว่า การที่พวกเขานะครับส่งทหารชั้นยอดทหารเกรด A เนี่ยนะครับไปทำการยึด พื้นที่แคว้นเคิร์ดเนี่ย มันเป็นเหมือนเครื่องไม้เครื่องมือในการต่อรองในอนาคต เพราะเขารู้แล้วว่าสถานการณ์การเมืองของสหรัฐอเมริกาในภายภาคหน้าครับ มันต้องสั่นคลอน อย่างน้อยที่สุดนะครับ การยึดแคว้นเคิร์ดได้เนี่ย มันเป็นเครื่องมือในการต่อรองกับรัสเซียได้ในข้อหนึ่ง ยูเครนเขาก็มีความคาดหวังว่า หากสหรัฐอเมริกา ไม่ได้มีการหนุนยูเครนต่อไป แคว้นเคิร์ดเนี่ยอาจจะเป็นแคว้นหนึ่งครับที่ต้องแลก การเจรจากับรัสเซียนั่นก็คือ ให้รัสเซีย ต้องทำการถอนทหารออกจากพื้นที่ ทิศตะวันออกของยูเครนทั้งหมด เพื่อแลกกับการที่ยูเครนนั้นก็จะมีการถอนทหารออกจากพื้นที่แคว้นเคิร์ดครับ มันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปครับที่กำลังจะบ่งบอก ในศึกสองทางก็คือศึกทางด้านของจิตวิทยา 2 ก็คือศึกสงครามที่มันเกิดขึ้นในการสู้รบจริง ศึกในทางจิตวิทยาก็คือว่าฐานเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับได้มีการส่งกำลังพลของตนเองหลักหมื่นเลยฮะตรงนี้ก็จากการรายงานที่มาจากสำนักข่าวตะวันตกเองก็ได้มีการพูดถึงในเรื่องนี้ครับว่าทหารเกาหลีเหนือนั้นมีส่วนร่วมครับกับทหารรัสเซียประมาณ 50,000 นาย ตอนนี้ก็กำลังเปิดปฏิบัติการครั้งใหญ่นะครับเพื่อต้องการ ขับไล่ทหารยูเครนชั้นยอดออกจากพื้นที่ดังกล่าวไปท่านผู้ชมครับ เป็นเวลากว่า 3 เดือนแล้วครับที่รัสเซียมีการเปิดฉากไล่ทหารยูเครนนะครับออกจากพื้นที่แคว้นเคิร์ดเนี่ย แต่ก็ยังถือว่าไม่สำเร็จครับ 3 เดือนที่ผ่านมานั้นครับรัสเซียเนี่ยก็สามารถยึดพื้นที่ได้ เล็กน้อย เอาคืนกลับมาได้เล็กน้อยครับแต่ พื้นที่การยึดครองส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่ทหารยูเครนนะครับสามารถยึดได้เนี่ย พวกเขาก็สามารถกำเอาไว้อย่างแน่นเลยฮะไม่ยอมที่จะเสียดินแดนให้แก่รัสเซียแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ไม่ให้รัสเซียนะครับเอาคืนไป มันเป็นกระแสข่าวที่บ่งบอกว่ารัสเซียครับกำลังเปิดฉากใหญ่ ส่งทหาร 50,000 พร้อมกับทหารเกาหลีเหนือ ตรงนี้ก็หวังผลนะครับในทางจิตวิทยาก็เรื่องหนึ่ง หวังผลในเชิงทหารก็เรื่องหนึ่งครับแต่ในทางตรงกันข้ามครับ ยูเครนกลับได้มีการนำเสนอข่าวว่าการที่รัสเซียนะครับยิ่งมีการบุกมาเท่าไหร่เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็คือว่ารัสเซียต้องสูญเสียรถยานเกราะ รถถังเป็นประจำ แล้วก็จากรายงานตัวเลขล่าสุดเนี่ยนะครับยุทโธปกรณ์ด้านการทหารจากรัสเซียนั้นต้องสูญเสียไปกว่า 28 หน่วยแล้วครับ หลังจากที่พวกเขา ก็มีความพยายามนะครับกีทาทัพกันเข้ามา ก็แปลว่ายูเครนนั้นเขาได้มีการขุดสนามเพาะ เพื่อตั้งรับการบุกอย่างเต็มพิกัดนะฮะ ไม่ต้องการจะเสียพื้นที่ดังกล่าว แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังคงไม่สามารถตรวจสอบได้ครับอย่างอิสระเพราะว่าสื่อตะวันตกก็ไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่แคว้นเคิร์ดได้ มันเป็นพื้นที่ที่มองว่าเป็นอันตราย และมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ทางฝั่งกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะครับก็ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลว่ากองกำลังของพวกเขานั้นมีความเหนือชั้นกว่ายูเครน สามารถที่จะทำการขับไล่ผู้บุกรุกออกจากดินแดนของตนเอง ส่วนในฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับก็ได้มีการประเมินสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าณขณะนี้ครับรัสเซียเนี่ยกำลังรวบรวมกำลังพลนะครับ คือพวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะถอนกำลังออกจากทิศตะวันออกของยูเครนได้เช่นเดียวกัน เพราะเขามองว่า พื้นที่ทิศตะวันออกของยูเครนนั้นเป็นพื้นที่สนามรบหลักครับ ทำให้รัสเซียนั้นสามารถโจมตีได้หลายแนวรบพร้อมๆกัน ตะวันตกเนี่ยก็ยังคงมีการประเมินว่ากองทัพรัสเซียก็ยังคงได้เปรียบกับพื้นที่ยูเครนตะวันออกครับ ยุทธวิธีที่รัสเซียต้องการนำมาใช้ในการรบในครั้งนี้ก็คือการตีโอบล้อมเมืองครับให้เมืองดังกล่าวเนี่ยเกิดความอ่อนแอ เมื่อเกิดความอ่อนแอและพวกเขาก็จะมีการส่งกำลังทหารบุกเข้ายึดเมืองจากทุกทิศทุกทาง แล้วก็รวดเร็วนะครับมันก็เป็นยุทธวิธีหนึ่งที่รัสเซีย กระทำมาโดยตลอดนะครับตลอดในช่วงต้นสงคราม จนถึงปัจจุบันนี้ครับพวกเขาเนี่ยก็ยังคงดำเนินการในวิธีการเก่าๆอยู่ ก็ต้องขอบอกว่าแรงกดดันต่างๆนั้นมันก็ ตกมาอยู่ในฝั่งของยูเครนนะครับเป็นอย่างมาก ทั้งแรงกดดันทางด้านของการเมืองนะครับที่มาจากชาติพันธมิตรอย่างสหรัฐ หรือแม้แต่ ชาติยุโรปบางชาตินะครับก็ยังคงมีการสงวนท่าทีต่อความช่วยเหลือ และก็แรงกดดันต่างๆเนี่ยมันก็มาจากรัสเซียนะครับที่กดดันแนวรบตะวันออกเนี่ยเป็นอย่างมาก ในขณะที่แนวรบที่แคว้นเคิร์ดเองนั้นรัสเซียก็ต้องการกดดันยูเครนเหมือนกันครับทั้งในแง่จิตวิทยาและก็ในแง่ของการทหารที่กำลังบ่งบอกว่าเขามีอาวุธที่มีความเหนือชั้นกว่า มีปริมาณที่มากกว่าครับพวกเขาเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าครับ ที่จะต้องทำการขับไล่ทหารยูเครนออกจากพื้นที่ทั้งหมด